สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาอีกสูตร สูตรบนยังไม่เคยเข้า <laughs> เดี๋ยวจะเอาสูตรนี้ลองลงดูจะเข้าไหม ลองดูเนาะ มันเข้าไปเป็นแต่ล่างแต่ด้านหน้าด้านหน้า ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยลาวพัฒนาวันนี้ ตอนเย็นรู้ผล ลาวพัฒนาวันจันทร์ บลบนแหละแต่กันล่างไว้เนาะ จันทร์ ที่ 19/8/67 ย้อนหลังดู67 67เอา 98 92 84เนาะ 98 92 84เราจะใช้หลัก 10หลักหน่วยบวก4คงที่2ตัว ใช้วันบวก8วันบวก8เลย ง่ายๆก็คือ8บวก4บวก4จันทร์อังคารพุธ พุธจันทร์ วันนี้เป็นวันอะไร4บวก8เนาะ4บวก8 8ละ9 10 11 12 2 3 4 4บวก4เป็น8 8บวก8เป็น16 6 7 8จับคู่กันก็คือ6 2 6 3 6 4 7 2 7 3 7 4 8 2 8 3 8 4เลขออกไปต้นไหนออกไปที่74 เขียนน้อยพูดตัวนี้เนาะ 74 หลักร้อยเราเอาตัวนี้เลย 274 374 474 ออกไปตรงนี้เลย ลงมาทำเลขบนลาว บนลาว ลาวบน บนลาว ย้อนหลังนะมันเข้าอยู่ แต่ด้านหน้ามันจะเป็นยังไงอะ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 451247 451247 7 บวก 4 คงที่ นี่แหละ วันบวก 8 ก็คือ 474 6 บวก 8 4 บวก 4 เป็น 8 บวก 5 เป็น 15 5 6 7 8 บวก 6 เป็น 14 4 5 6 มาเน้น 65 67 มาเน้น 65 67 ไปออก 6 ช่วย จับคู่ก็คือ 54 55 56 64 65 66 74 75 76 เพียเพิ่นเน้นสองหางเพียมาออกตัวที่จ้อย <laughs> เน้นไป 6 เลขไทยก็ซื้อตัวนี้ดิ เยอะ แต่มันมาออกตัวนี้ เลขลาว แต่เลขไทยมันไปออกที่ 67 นะ เลขลาวมาออกตัวนี้ 7 บวก 4 เป็น 11 บวก 1 เป็น 2 นี่ จะทำนี้เลยเลขหลักร้อยเนาะ ช่างง่ายดี มันก็มาที่ 2 เลขหลักร้อยมาที่ 2 7 7 6 1 7 6 2 7 6 มาดูกัน มาดูกันที่เราจะใช้เราจะเอา มาดู มาดูจะตัวไหน ขีดจวดมานี่เลย เลขที่ออกก็คือ 482067 48 20 76เราใช้หลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยบวก4คงที่นะคะ วันบวกไปที่8วันจันทร์ที่2วันจันทร์คือ2นะคะจันทร์1วันอาทิตย์2วันจันทร์7บวก6บวก4 2บวก8ดูไหมดูไหมวันนี้17นะคะ8 9 8 9 10 0 1 2หาหลักร้อยก็คือ6บวก4เป็น0บวก1เป็น1ได้มาแล้วเลขหลักร้อย6 6ไม่มีไม่เอา0ไม่มีมี0กับ1เนาะ0กับ1นี่แหละเลขหลักร้อยวันนี้ เอานี่ลองดูใส่สูตรนี้ลองดู จับคู่ก็คือ71 70โอ้ยเนาะ70ก่อนนะจ๊ะ70 71 72 80 81 82 90 91 92จัดไปตัวไหนชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ0กับ1หลักร้อยคือ0กับ1 082นะคะ182ใครชอบมั่งคะ จับได้มีสิทธิ์จับไปได้ค่ะ หรือจะมา91 92 091ด้วยเนาะ092 091 1 092 สี่หางเนาะ หลักร้อยใส่สี่หางหลักร้อยมี1กับ0ด้วยจ้ะ6ไม่มี6ไม่เอาหรือว่า6จะมาก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นตัวเก่า ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะลาวพัฒนาวันนี้ บนนะคะบน ชุดบนลองดูมันจะมาล่างไหม แต่แอดชอบ จะมีตังค์แล้ววันนี้จะมีตังค์ใช้แหละชอบสองหาง ชอบ92นะคะ กับ81สองหาง 82ก็ได้ <laughs> 82ก็ชอบลืมได้ลืมดู 81 82 หรือจะ 82 91 ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นลองดู สูตรบนเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ล่างมันแม่นอยู่ดิ สูตรล่างลงไปจัดเลย เพราะว่ามันเข้าอยู่แล้ว ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า